สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เมืองสันหยางนั้นตรงนี้ก็มีเป็นโรงหนัง วันนี้เลยอยากจะมาพูดถึงเรื่องของหนัง แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของบันเทิงในประเทศจีน ถ้าเกิดเรามาดูนะครับ ตลาด ของเรื่องบันเทิงนั้น วันนี้ตลาดฮอลลีวูดนั้นถือว่ามีบทบาท และเป็นผู้ที่ควบคุมการผลิตของหนัง ที่มีสัดส่วนของตลาดของโลกนั้นสูงที่สุดครับ ฮอลลีวูดนั้นนำความสนใจให้คนทั้งโลกนั้นเดินทางไปในอเมริกา ประเทศจีนปี สองพันสิบสาม นั้นจะมีคนจีนไปต่างประเทศถึง เก้าสิบ ล้านคนเลยทีเดียว แล้วก็ปี สองพันสิบสี่ นั้นก็จะมีถึงประมาณ ร้อย ล้านคน แต่วันนี้เราคงจะมองข้ามไปไม่ได้นะครับว่าตลาดจีนนั้นเป็นตลาดที่ใหญ่มากที่สุดแห่งหนึ่ง ของโลกเลยทีเดียว ถ้าเรามาพูดถึงจำนวนของเงินนะครับที่ได้จากการขายตั๋วนั้นในประเทศจีนนั้นปีหนึ่งนั้นมีมูลค่าเกือบ หนึ่งแสนล้านเลยทีเดียว ฉะนั้นวันนี้ถ้าว่าไปแล้วประเทศจีนนั้นถือว่ามีศักยภาพในการเติบโตของโรงหนัง แล้วก็เรื่องบันเทิงมากที่สุด ในแต่ละปีนั้นการเติบโตของเอ่อเรื่องหนังหรือบันเทิงในประเทศจีนนั้นเติบโตปีละ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นั้นถ้ามาว่ากันแล้วก็ถือว่าเป็นการเติบโตที่สูง ฉะนั้นการที่คนไทยนั้นได้มาศึกษาได้มาเข้าใจตลาดบันเทิงของประเทศจีนนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจครับ จะว่าไปแล้วนั้นละครของเมืองไทยนั้นมาโด่งดังในประเทศจีนในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมานะครับ ละครไทยนั้นเข้ามาในประเทศจีนนั้นได้รับความนิยมมากเหลือเกิน ตลาดจีนนั้นมีผู้ชมถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้านคน ถ้าเกิดว่าเราจะเข้ามาทางด้านตลาดจีนเพื่อนำไปสู่การท่องเที่ยว ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจ วันนี้เรามองประเทศจีนนั้น กว้าง เรามองประเทศจีนนั้นต้องมองให้ไกลไปกว่าเดิม เพราะว่าไม่ใช่เป็นแค่บันเทิงอย่างเดียว แต่การที่คนจีนนั้นได้เข้าใจเมืองไทย ได้รู้จักวัฒนธรรมไทย ผ่านสื่อบันเทิงนั้นนำไปสู่คนจีนนั้นต้องการที่จะไปท่องเที่ยว ต้องการที่จะไปทำการค้า และต้องการที่จะไปลงทุนในประเทศไทย ฉะนั้นวันนี้ผมอยากจะเสนอนะครับว่าสื่อไทยนั้นควรจะมองควรจะสนใจตลาดประเทศจีน และในอนาคตนั้นเราควรที่จะมาจอยเวนเจอร์ กับ พวกจีนนะครับเพราะว่าการที่เรามาร่วมทุนกับเขานั้นทำให้เราไม่จำเป็นจะต้องมีระบบโควต้าและทำให้สื่อไทยซึ่งได้รับความนิยมในประเทศจีนนั้นสามารถที่จะเข้าไปสู่ประเทศจีนได้ผมเชื่อนะครับว่าเรามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในตลาดจีนที่มีมากที่สุดในโลกคือ หนึ่งพันสองร้อย ล้านคนได้ครับขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการของเราวันนี้สวัสดีครับ